อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการสอนเล่นเกม SUDOKU มหาสนุก นั่นก็คือเอ่อชิ้นงานหนึ่งเนาะของสาขาวิชาคณิตอังกฤษและภาษาจีนรวมกันสามวิชานะคะ สามวิชานี้จะรวมของ Teacher Florence ด้วยอีกสองท่านนะคะ เป็นห้าคน ห้าคนนี้ก็ ท่านละสิบคะแนน ดังนั้นมีค่าเยอะนะห้าสิบคะแนนเลยนะคะ ถ้าเราทำได้นะคะ Teacher อยากให้พวกเราทำถูกต้องทุกคนเนาะ แล้วมันก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่เอ่อเขาเล่นกันเป็นเกมฝึกสมองเป็นเกมที่จะต้องใช้ทักษะความเร็วเข้ามาช่วยด้วยเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาลองฝึกกันดีกว่า บางคนยังเล่นไม่เป็นเนาะ บางคนเล่นเป็นแล้วนะคะ วิธีการเล่นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ในช่องกรอบหนึ่งของเราเนี่ยค่ะ มันจะแบ่งเป็นช่องช่อง ช่องละเก้า เห็นไหมลูก เก้า เก้า เก้าช่องเล็กๆข้างในอะนะ เก้า เห็นไหมคะ ในช่องก็จะมีเลข เลขตัวเลขต่างกันเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาพิจารณาเพียงช่องหนึ่งก่อน ในหนึ่งช่องเนี่ยมันจะมีแบ่งย่อยออกเป็นเก้าช่องเล็กๆ แต่ละช่องก็จะมีตัวเลขกำกับอยู่เนาะ โดยที่กติกาของเขาอะค่ะ ตัวเลขในเก้าช่องเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย ตัวเลขในเนี้ยจะต้องห้ามซ้ำกัน หมายความว่า teacher มาใส่หกตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีหก สองตัว ไม่ได้ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องมาหาก่อนว่าช่องนี้ยังขาดเลขอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยว teacher ดูให้นะ หนึ่ง ตอนนี้ ช่องเรามี หนึ่ง สอง สาม ขาดเลขสี่ เขียนเอาไว้ก่อนก็ได้ ขาดเลขสี่ ขาดเลขห้าด้วยนะคะ แล้วก็ หก เจ็ด ขาดเลขแปดเนี่ย เราเขียนเอาไว้ก่อนก็ได้เนาะ แล้วเลขเก้าเรามี เนี่ย เลขเก้ามีนะคะ แสดงว่าเราขาดอยู่สามตัวเลข เราก็ต้องเอาตัวเลขสามตัวนี้มาใส่ในช่อง กติกาการใส่ของเรานะคะ ในช่องเนี่ยห้ามซ้ำกันนะคะ แล้วในแถวนี้ แถวแนวนอน ก็ต้องมีเลขหนึ่งถึงเก้าเช่นเดียวกัน ห้ามซ้ำกันด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ในแถวแนวตั้งก็จะต้องมีเลขหนึ่งถึงเก้าห้ามซ้ำกันเช่นเดียวกันเนาะ ทีนี้ค่ะ เราก็มาพิจารณาอ่านเลขสี่ก่อน เราจะเอาเลขสี่ไปใส่ เราจะใส่ตรงไหนได้ใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราลองลองใส่ตรงนี้ดู ได้ไหมนะ อ่ะ ทีนี้ดูนะ เราต้องมาพิจารณาตรงนี้ด้วยลูก แถวนี้มีเลขสี่ไหม มีตัวซ้ำหรือเปล่า อ่ะ ไม่มี อาจจะได้ ทีนี้แถวนี้ล่ะ อ๋อ แถวนี้ไม่ได้ แถวนี้มีเลขสี่แล้ว ดังนั้นเนี่ยใส่เลขสี่ตรงเนี้ยไม่ได้ แสดงไม่ถูก เปลี่ยนค่ะ อ่ะ ลองมาใส่เลขสี่ตรงนี้สิ มาพิจารณาเป็นแถวเลย อ่ะ แถวนี้ใส่ได้ไหม ไม่ได้ แถวนี้มีเลขสี่แล้ว อย่างเงี้ย เปลี่ยน อ่ะ เราก็มาใส่เลขสี่ตรงเนี้ย ดู เราก็พิจารณา แถวนี้ใส่ได้ไหม เออ ได้ ตรงนี้ล่ะ ไม่มีเลขสี่ใช่ไหม เอ้ย ขอโทษค่ะ แถวนี้ไม่มีเลขสี่ใช่ไหม ใช่ แสดงว่าตรงเนี้ยเราใส่เลขสี่ได้ เนาะ แล้วเป็นช่องเดียวที่เราใส่ได้ด้วย แสดงว่าเราจำเป็นที่จะต้องใส่เลขสี่ตรงนี้แน่นอน เพราะอีกสองช่องที่เหลือเราใส่ไม่ได้ ถัดไปเหลือเลขห้ากับเลขแปดนะคะ teacher ใส่เลขห้าก่อนก็แล้วกันเนาะ ทีนี้ teacher ใส่เลขห้าตรงนี้ได้หรือเปล่า เรามาเช็คด้วยนะ เรามาเช็คนะ ทั้งแถวสองด้านของมัน ตรงนี้มีเลขห้า ใส่ไม่ได้ เปลี่ยน ใส่เลขห้าตรงนั้นไม่ได้ แสดงว่าเลขห้าจะต้องใส่ตรงนี้ ถูกไหมลูก แล้วตัวเลขที่เหลือตัวหนึ่งก็คือเลขแปดก็ใส่ลงไปนะคะ โอเคไหม ไม่ยากเนาะ อ่ะ ทีนี้พอเราได้ช่องหนึ่งแล้ว เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ทีนี้การที่เราจะพิจารณาไม่จำเป็นว่าเราต้องพิจารณาเป็นช่อง ไม่ต้องมาจำเป็นว่าเออเราติดช่องนั้นแล้วมาดูช่องนี้ต่อไม่ใช่ ดูแถวก็ได้เนี่ย เราดูเป็นแถว สมมติที่เราจะพิจารณาแถวนี้นะคะ แถวนี้ยังขาดเลขอะไร ไล่เลยเลขหนึ่งเฮ้ย เลขหนึ่งยังไม่มี โอเค สองมีแล้ว สามมีแล้ว สี่มีแล้ว ห้ามีแล้ว หกมีแล้ว เจ็ดมีแล้ว แปดมีแล้ว ยังขาดเลขหนึ่งกับเลขเก้า ทีนี้เรามาดูสิ เราจะใส่เลขหนึ่งตรงไหนนะคะ ลองดู ถ้าใส่เลขหนึ่งตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะในช่องนี้ห้ามมีเลขหนึ่งถึงเก้าซ้ำกัน ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้เป็นเลขหนึ่ง เรามาใส่เลขหนึ่งตรงนี้ไม่ได้ มันซ้ำกัน นั่นหมายความว่าเลขหนึ่งเราอ่ะ บังคับเลยเราต้องใส่ตรงนี้ และอีกตัวที่เหลือก็เป็นเลขเก้า โอเคไหมคะ แถวนี้ของเราเนี่ยก็จะมีหนึ่งถึงเก้าไม่ซ้ำกันเนาะ ทีนี้ค่ะเราก็พิจารณาทุกแถวทำทุกอันเลย ทุกช่องเลยให้มันครบนะคะ วิธีการก็คือหาช่องที่มันยังขาดตัวเลขน้อย ขาดสองเลขสามเลขอย่างเงี้ย เติมให้เต็มก่อน แล้วก็ค่อยๆมาดูทีละแถวทีละแถว แถวไหนใกล้เต็มแล้ว แถวไหนสามารถใส่ตัวเลขไหนได้ ค่อยๆใส่ เทคนิคคือต้องมั่นใจว่าใส่ได้แน่นอนนะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปใส่นะคะ อ่ะ อย่างสมมติ อย่างสมมติ สมมตินะคะ teacher พิจารณาช่องนี้ก็แล้วกันนะคะ ช่องนี้เนี่ย เลขสองยังไม่มี อ่ะ teacher อยากใส่เลขสอง ใส่เลขสองก่อนนะ อยากใส่เลขสอง อ่ะ ตรงนี้เป็นเก้าเนาะ เลขสองใส่ตรงนี้ได้หรือเปล่า ใส่ได้ ใส่ตรงนี้ได้ไหม ก็ยังใส่ได้ เนี่ย ถ้ามันยังใส่ได้ทั้งสองตัว หมายความว่าใส่ตรงนี้ก็ ก็แถวนี้ยังไม่มีนี่ ในแถวนี้ยังไม่มีนี่ แล้วในแถวนี้ก็ยังไม่มีสองนี่ ทำไมจะใส่ไม่ได้ มันยังไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจค่ะ สองอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย ถูกไหมคะ หรืออาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้ายังไม่แน่ใจอย่าเพิ่งใส่ ใส่ตัวที่เราแน่ใจเนาะ อ่าไหนลองพิจารณาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เอ่อ เอาเป็นกรอบนี้ก่อนละกัน เอาเป็นช่องนี้ก่อนละกันนะคะ ช่องนี้มีเลขหนึ่งแล้ว ยังขาดเลขสอง เลขสาม เลขหก ขาดเลขสอง เลขสาม เลขหก ทีนี้เราจะพิจารณาจากตรงไหนก่อน ดูซิ เลขสอง ใส่ตรงนี้ไม่ได้ เพราะตรงนี้มีสอง เปลี่ยน แสดงว่าเลขสองเนี่ยมันก้ำกึ่งระหว่างสองช่องนี้ ถูกไหม ถ้ายังไม่แน่ใจอย่าเพิ่งใส่ อ่ะ ไปเลขสามก่อน เลขสามใส่ช่องนี้ได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้มี เปลี่ยน ดังนั้นเลขสามใส่ตรงนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้อีก ตรงนี้มี แสดงว่าเลขสามเนี่ยแหละเรามั่นใจละ ใส่ไปเลยเลขสาม อ่า ถัดไปก็เหลือเลขหกกับเลขสองของช่องนี้นะ เลขหกใส่ตรงนี้ไม่ได้ เพราะตรงนี้มี แน่นอนแหละว่าเลขหกก็ต้องไปอยู่ตรงนี้ ดังนั้นมั่นใจได้แล้วว่าตรงนี้ต้องเป็นเลขสองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในกรอบนี้ ในช่องนี้ค่ะ มีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบแล้ว อย่างเงี้ย ถือว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำให้มันถูกต้องเนาะ ทีนี้เราก็ไปพิจารณาช่องอื่นต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใส่จนมันเต็มกรอบเลยเนาะ โดยที่ในช่องนี้ห้ามซ้ำกัน ตัวเลขหนึ่งถึงเก้าห้ามซ้ำกันเนาะ แล้วก็ในแถวแถวแนวตั้งก็ห้ามซ้ำกัน ต้องมีตัวเลขหนึ่งถึงเก้าห้ามซ้ำกัน แถวแนวนอนก็ต้องมีเลขหนึ่งถึงเก้าห้ามซ้ำกันเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ในส่วนของตัวเลขเนาะ อ่ะถัดไปเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษบ้าง ตัวอักษรภาษาอังกฤษไม่ต่างกับตัวเลขเลยลูกนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนเลขหนึ่งถึงเก้าเนี่ยเป็น A B C ไปเรื่อย จนไปถึง I นะคะ A ก็เปรียบเสมือนเสมือนเลขหนึ่ง B สอง C สาม D สี่ ไปเรื่อยๆ จนถึงเลขเก้าคือ I นะคะ แสดงว่าในช่องนี้ในช่องนี้ก็จะต้องมี A ถึง A ถึง I ห้ามซ้ำกันนะคะ แถวนี้ก็ต้องมี A ถึง I ห้ามซ้ำกัน แถวนี้ก็ต้องมี A ถึง I ห้ามซ้ำกัน ที่ teacher พูดถึงคือทั้งทุกแถวเลยนะ จะต้องมี A ถึง I ห้ามซ้ำกันเนาะ เข้าใจไหม ทุกแถวเลย ทุกแถวทั้งแนวตั้งแนวนอนต้องมี A ถึง I ห้ามซ้ำกันนะคะ ทำลักษณะเดียวกับตัวเลขเลยนะคะ ในภาษาอังกฤษ ส่วนภาษาจีนนี่ก็เช่นเดียวกันเลย ทำเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าอักษรของภาษาจีนเนี่ย เราก็จะต้องใช้เป็นอักษรภาษาจีน 一二三四หนึ่ง สอง สาม สี่ teacher ก็ไม่รู้นะเขาออกเสียงยังไงนะคะ แต่ teacher รู้ว่าเนี่ย ถ้าเป็นเลขหนึ่งเนี่ย ภาษาจีนเขียนแบบเนี้ย อันนี้คือเลขหนึ่งเนาะ ขีดเดียวก็คือเลขหนึ่งอ่ะ สองขีด สองขีดก็คือ คือเลขสองอ่ะ สองขีดคือเลขสอง สามขีด สามขีดก็คือเลขสาม ถูกไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเลขสี่เนี่ย อันนี้คือเลขสี่นะคะ เอ่อ แล้วก็อันนี้ อันนี้คือเลขห้า อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเลขห้า อืม teacher จะเขียนไม่สวยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเลขหกนะคะ นี่คือเลขหก อันนี้เป็นเลขเจ็ด เนี่ย เป็นเลขเจ็ด แล้วก็แบบนี้เป็นเลขแปดนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้นะคะ คือเลขเก้า หลักการเหมือนกับตัวเลขเดะเลย เปลี่ยนเพียงแค่ตัวอักษรเนาะ หนึ่งถึงเก้านะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อย่าลืมว่างานนี้มีหลายคะแนนนะคะ มีทั้งคณิต อังกฤษ แล้วก็จีนนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเล่นเป็นแล้วเนาะ โอเค งั้นก็คลิปวิดีโอนี้เป็นการฝึกเล่นแหละ ก็ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็หวังว่านักเรียนจะทำได้แล้วแหละเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็สวัสดีค่ะ